สวัสดีครับ ผม Big Car RDD นะครับ ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับ หรือรถมือสองนะครับ ราคาต่ำกว่าตลาดไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เช็คระยะตามกำหนดนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ มารับชมกันกับอัปเดตรถวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ มีรถ เยอะมากมายนะ ที่เปิดราคาเมื่อวานด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันแล้วก็ ในส่วนของ ข้างๆผมนะไบเทคนะ ผมอยู่ติดกับไบเทคบางนานะ เส้นบางนาตราดกรุงเทพมหานคร ใครที่ตอนนี้คือพอดีเขามีจัดงานนะ Big Motor Sale นะครับ ก็เป็นงานรถมือหนึ่งแล้วกัน แต่ใครมาไม่มาแล้วไม่ถูกใจดูมือหนึ่งไม่ถูกใจมาซื้อมือสองดีกว่า ประหยัดกว่าเยอะนะครับ ประหยัดกว่า เอาเงินเหลือไปทำอย่างอื่นได้นะทำธุรกิจได้นะครับ ก็มีรถทุกประเภทด้วยนะ เพราะฉะนั้นมาที่นี่เนี่ยถูกใจแน่นอนมีรถให้พี่ๆนะได้ ซื้อได้เลือกปีละ สองหมื่นสามพันห้าร้อย คันเลยทีเดียวนะ อย่างเดือนนี้เข้ามา สี่ห้าร้อย คันนะครับ แต่ว่าหมดไปแล้ว สอง สองร้อย กว่ากว่า สองร้อย ปลายๆแล้วนะครับ ใครที่กำลังดูอยู่ก็รีบๆนะ แต่ยังมีรถเยอะเพราะเราเติมเข้าใหม่เรื่อยๆนะ มีหมดสัญญาเช่าคืนมาเรื่อยๆอ่ะอย่างสองคันนี้นะครับ ใครสนใจหา isuzu เราก็มีนะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ เดี๋ยวพาดูนะกับ หนึ่งจุดเก้า isuzu ที่เป็น สี่ ประตูมีแคลรี่บอยแบบนี้นะครับ ทั้งสองคันเนี่ยเออถือว่า สวยเลยนะครับ มีการ เฉี่ยวมาด้านข้างเล็กน้อยนะครับ แต่เดี๋ยวไม่มีปัญหาตรงนี้ถ้าพี่ๆซื้อเนี่ย ผมทำเก็บเคมให้นะครับ เก็บเคมให้เลยนะ ก็มันก็จะเหมือนใหม่เลยนะครับอ่ะสภาพรอบคันเดี๋ยวดูฝั่งนู้นบ้างนะครับ พอเก็บเคมทำไมเราถึงไม่เคมก่อนให้มาขายใช่ไหมครับ เพราะว่านะครับเราอยากให้พี่ๆได้รู้นะครับ ประวัติการใช้งานรถต่างๆนะ เพราะว่า เราไม่มีย้อมแมวนะครับ ไม่แท้นะครับอ่าถ้าพี่ๆมาเห็นตอนซ่อมแล้วนะ เออพี่บอกบอกว่าไม่ชนเนี่ยผมผมจะไม่แบบนั้นนะ ก็คือตรงไปตรงมานะครับ เราจะตรงไปตรงมานะครับอ่า มีโดนนิดๆหน่อยๆอย่างนี้มันรับได้อยู่แล้วครับ มัน รถมันไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ถึงโครงสร้างอะไรนะ เพราะฉะนั้นเราตรงไปตรงมาก็ เชื่อใจได้ในการที่มาซื้อรถกับอาคเนแคปิตอลนะครับอ่าสวยๆทั้งสองคันราคาเท่าไหร่บ้างอย่างคันนี้นะครับ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็น isuzu D-Max ตัวสูง นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ อ่ะ ไมล์เท่าไหร่นะครับ ไมล์เท่าไหร่ ไมล์ก็อยู่ประมาณแสนนิดๆนะครับ แสนนิดๆนะอ่ะมาสอบถามกันได้ใครสนใจโทรติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะ แล้วก็อีกคันหนึ่งเช่นกันนะครับอ่ะอีกคันหนึ่งนะครับก็เป็น isuzu หนึ่งจุดเก้า เหมือนกันนะครับ ถามว่าราคา มีแตกต่างไหมอ่ะราคาคันสองคันนี้แตกต่างกันนะครับ ราคาส่วนที่แตกต่างกันเพราะอะไรนะหนึ่งนะครับเลขไมล์นะ แล้วก็มีหลายปัจจัยแล้วกันนะครับ เลขไมล์สภาพนะครับ แล้วก็ปีรถนะครับอ่ะบางคนบอกว่านะครับ เอ้ยผม ขายแพงนะครับ บอกผมขายแพงนะแพงยังไงนะครับคือที่นี่ต้องบอกว่า เต็นท์นะครับลานประมูลนะครับมาเอาที่เราไปนะพี่ๆถ้าไปลานประมูลเนี่ยก็คือรถจากที่นี่นะครับส่วนหนึ่งเลยนะส่วนเยอะเลยนะแล้วก็เต็นท์เนี่ยมารับเราไปรับเราไปแล้วก็ไปขายต่อนะเพราะฉะนั้นเราจะขายแพงได้ไงนะครับพี่ๆก็ราคาเนี้ยต่ำกว่าตลาดแล้วนะครับราคาต่ำกว่าตลาดเอาไปทำไรกำไรต่อได้แต่ปัจจัยบางคนบอกแพงผมมี ความข้อคิดอย่างนี้นะครับ การราคารถนะครับนะ มันไม่ได้อยู่แค่ว่าหน้าตานะครับอ่าเป็นแคปเหมือนกันนะครับ มันหลายปัจจัยนะพี่ๆหนึ่งเรื่องปีปีรถปีอะไรปีเดียวกันไหมนะครับสองเลขไมล์นะครับสามสภาพมีชนหนักไหมจมน้ำไหมมีไฟไหม้ไหม ต่างๆนะครับแล้วก็ มีในเรื่องของหลากหลายนะครับในการที่บอกว่าแพงไม่แพงเนี่ยคือผมมั่นใจนะครับในส่วนของของผมเนี่ย ราคาต่ำกว่าตลาดจริงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่ครับเราบอกแพงลองศึกษาดีๆครับอ่ะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าผมจะไม่พูดอย่างนั้นนะเพราะว่าลูกค้าผมคนที่ซื้อนะครับคือเขาศึกษามาแล้วนะครับคนที่ซื้อส่วนใหญ่ต้องศึกษามาแล้วนะอ่าและศึกษาจริงนะครับเปรียบเทียบจริงนะก็ อ่ามี ในส่วนของ
นะคะได้กระบะยกสูงเกียร์
รุ่นนะครับ แคป ด้านนี้เยอะเลยนะครับ แคปเยอะเลยนะราคาแคปเนี่ย ประมาณ สามแสน ปลายๆนะจริงๆมันมีตั้งแต่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับล็อตนี้มันหมดไปแล้วนะครับอ่าก็มี สามแสน ปลายๆนะครับใครสนใจแคปก็ทักมานะครับนี่เดี๋ยวผมพาดูคันนี้นิดนึงนะ คันนี้พี่เห็นไหมว่ามันเป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีฟ้าแล้วแต่จะเรียกนะครับอ่ะ นี่คือรถที่ปลดระวางมานะครับอันนี้ไม่ได้ทำสีนะครับแต่ว่าเป็นสีของ ตัวสติกเกอร์นะครับสีสติกเกอร์แบบนี้นะอ่ะแล้วพี่ๆจะขับแบบนี้หรอไม่ใช่นะครับถ้าพี่ๆซื้อไปนะผมทำการลอกสติกเกอร์ให้ก่อนนะทำการขัดทำการสปาภายนอกภายในอะไรให้เรียบร้อยนะครับดูแลถ้ามีจุดไหนที่ต้องเคลมนะผมก็จัดการให้นะครับอ่ะ ผมพี่เห็นคันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาดูนะรถกำลังลอกสติกเกอร์อยู่เป็นยังไงนะแต่ยังลอกไม่เสร็จแต่ก็ออกมาสวยแล้วภายในเป็นสีขาวนะภายไม่ใช่ภายในเป็นอ่าด้านนอกรถเป็นสีขาวเดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวไปดูกันเพราะว่า บางคนมองไม่เห็นภาพเอ้า มีรถอย่างนี้แล้ว ผมจะทำยังไงต่อนะผมจัดการให้หมดนะครับ <coughs> ขออภัยพอดีอัด คลิปนะครับต่อเนื่องเลยนะก็ทั้งแอปสีดำนะครับแล้วก็แอปสีแดงครับมีไอนิดนึงนะครับคือผมมีสองช่องทางหลักๆนะสองช่องทางหลักๆจริงๆมีบ้านฟ้าด้วยนะครับแต่สองช่องทางหลักๆที่อัปเดตทุกวันนะครับก็มีแอปสีดำชื่อ Big Car RDD นะครับแล้วก็แอปสีแดงนะครับก็ที่พี่ๆรับชมอยู่นั่นเองนะครับ YouTube นะอ่ะ พวกนี้นะครับอ่าอันนี้ คันนี้เลยนะ คันนี้สภาพเป็นไงนะก็ดูกันนะครับ คันนี้เป็นแคปเกียร์ออโต้นะ แคปเกียร์เกียร์ออโต้ก็ราคานะคันนี้ อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งพัน นะครับ สี่แสนหนึ่งพัน บาทมันมีทั้งไมล์หลักหมื่นแล้วก็ไมล์แสนขึ้นนะครับใครสนใจแคปออโต้เข้ามาไม่เยอะเพราะฉะนั้นรีบนิดนึงครับ อ่าผมทำคลิปไปเมื่อวานนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้เจาะเยอะนะครับแต่ว่า อ่ามันมีตั้งแต่แบบ สามแสน ปลายนะครับถึง สี่แสน ต้นๆนะครับอ่าก็ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ เมื่อวานทำอัดเป็นรายคันนะแต่อันนี้เนี่ยให้ดูทั้งล็อตนะครับให้ดูทั้งล็อตว่ามันมีเข้ามาเยอะนะแต่ว่ารุ่นนี้ผมว่าหมดเร็วแน่เพราะว่ามันเข้ามา นานๆทีนะแล้วมีลูกค้าผมแค่คนเดียวเนี่ยก็ ออเดอร์มาเยอะแล้วนะครับอ่ะ กลุ่มนี้นะครับหาอยู่นะครับแคปตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา สามแสน ปลายถึง สี่แสน ต้นนะครับก็รีบ โทรเข้ามานะครับติดต่อเข้ามา ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะครับอ่ามีให้เลือกนะครับเป็นสีฟ้านะอ่าแล้วก็ คันนี้นะ คันนี้เป็น ตัว Prerunner นะครับ Prerunner เนี่ยก็จะเป็นยกสูงนะ อ่าปี ยี่สิบ นะครับ ปี ยี่สิบ นะก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเหลือไม่เยอะเหลือน่าจะคันหรือสองคันนะครับเพราะจองเข้ามาเรื่อยๆนะเป็นปี ยี่สิบ ยกสูงนะครับราคาดีนะครับราคาดีนะแม็กสีดำด้วยนะครับยางดอกยางใหม่ๆเลยนะครับ ดอกดอกยางใหม่ๆเดี๋ยวดูปียางซิยางปี ยี่สิบสี่ นะครับดอกยางสวยๆเลยนะครับเอาไปใช้งานสบายเลยสติกเกอร์ด้านข้างเราลอกออกให้นะครับอ่ามีจุดไหนที่วงวงไว้เดี๋ยวจัดการเคลมให้นะครับ อืมก็ อันนี้เป็นหนึ่งในหนึ่งคันแล้วกันนะครับถ้า สนใจรถประมาณนี้ราคาประมาณนี้การใช้งานประมาณนี้ก็ บอกผมได้นะครับ บอกผมได้โทรมาหากันแล้วเดี๋ยวจะแนะนำคันอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับอ่ะคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดานะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดาก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นของ isuzu นะราคา ห้าแสน กลางๆนะครับใครสนใจก็ทักมาหาผมได้นะครับมีมีมีอยู่คันเดียวนะสำหรับ สามจุดศูนย์ อ้อมีสองคันนะครับมีอีกคันหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูแต่คันนี้มีวินลากด้วยนะครับอ่ะ อีกคันหนึ่งนะ นอกจากอันนี้ อันนี้ไปแล้วนะครับก็เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะ อ่า แล้วก็ จะมีเป็น สามจุดศูนย์ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมพาดูคันนี้เลยนะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ ของ isuzu ก็กำลังแรงเหลือๆเลยนะครับเดี๋ยวดูรอบคันนะครับ ถูกใจค่อยทักมานะครับ ถูกใจค่อยโทรมานะอ่าแล้วก็จะส่งข้อมูลเพิ่มเติมรูปเพิ่มเติมให้นะครับ ขอวันนี้เนี่ยขอพาดูรวมๆให้เห็นกันหลากหลายรุ่นนะครับ จะได้ไม่เบื่อกันนะ เจาะทีละคันบางทีพี่ๆไม่ได้สนใจรุ่นรุ่นนี้รุ่นนั้นที่ผมคัดมานะครับอ่ะวันนี้พาเดินดูรวมๆเลยนะครับ หกแปดสี่สาม คันนี้ทะเบียน หกแปดสี่สาม นะ ก็ราคานะครับ คันนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน เป็นเกรด A เลยนะครับ เกียร์ธรรมดาขับสี่ไมล์ สี่หมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับ ไมล์น้อยมากๆนะครับ ไมล์น้อยเลยนะอ่ะ สี่ประตูนะครับโครงส้มแบบนี้นะ ด้านบนเนี่ยสามารถถอดออกได้นะ มันเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวเตี้ยนะ แล้วก็จะมีนะครับในส่วนของขับสี่ด้วยรุ่นนี้นะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอ่าก็เข้ามาเดี๋ยวรอเปิดราคานะครับอ่าสำหรับ อ่ารุ่น Hiace นะ ถูกจองไปหมดแล้วนะ รุ่น Hiace จะบอกว่าผมมีเข้ามานะ แต่ไม่บ่อยมากนะครับ แต่ว่าใครที่สนใจ Hiace เนี่ยต้องบอกว่าต้องรีบนะครับ ต้องรีบพี่ๆต้องมาดูรถตั้งแต่วันเข้ามานะครับ ถ้าพี่ๆอยากดูนะครับอ่ะแล้วก็พี่ๆต้องจองในวันที่ในเวลาที่ราคาเปิดเพราะมันจองในเรียกกันได้ว่าหลักวินาทีเลยทีเดียวนะสำหรับ รุ่น Hiace เป็นรุ่นฮอตมากนะครับ มีหกคันในเดือนนี้แล้วก็หมดภายในหนึ่งนาทีทั้งหกคันเนี่ยจองมาพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะแคปขับสี่นะครับมีให้ชมมีให้ซื้อนะครับก็ อ่ะเป็นราคา ราคาก่อนแล้วกันนะ มี ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็น หกแสนสองพัน นะครับเป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับสภาพสวยๆไมล์น้อยๆก็อ่ะประมาณแสนต้นๆก็อยู่ที่ หกแสนสองพัน ปียี่สิบเอ็ดนะครับขับสี่เกียร์ธรรมดาใครหาอยู่สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะ เอ่อก็เอาไปใช้งาน ทำอะไรได้บ้างนะครับลุยนะครับเข้าสวนเหมาะเลยนะแล้วลูกค้าผมบอกว่าถ้ามันเป็นขับสี่เนี่ยยังไงมันต้องเป็นเกียร์ธรรมดามันมันกว่านะมันถูกใจกว่านะครับอ่ะสี่ประตูแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยได้เห็นกันนะเอาไปทำเป็นเหมือน อ่า คอกหลังคานะครับก็เหมือนอะไรเหมือนอารมณ์ สองแถวใช่ไหมครับเหมือนอารมณ์สองแถว คันนี้ราคาเปิดมาแล้วนะครับเกียร์ธรรมดาสี่ประตูไมล์สามหมื่นหนึ่งเองนะครับไมล์สามหมื่นหนึ่งเองแล้วพี่ๆเนี่ยถ้าดูฟังราคาแล้วนะครับ อ่ะ อาจจะสนใจนะเพราะว่าราคาแค่ สามแสนห หกหมื่นสองพัน นะครับ สามแสนหกหมื่นสองพัน เท่านั้นนะสำหรับคันนี้เป็นสี่ประตูก็ถ้าเอาไปใช้งานสวยๆหล่อๆนะก็ถอดอันนี้ออกได้นะก็ผมถอดให้ได้นะครับนี่เดิมๆทีมันก็เหมือนอารมณ์ มีสองแถวนะครับ สองแถวแบบนี้นะครับก็เอาไปใช้งานถอดอันนี้ออกก็ดูเหมือนใหม่แล้วนะครับหรือเปลี่ยน liner ก็ดูแบบไม่รู้แล้วว่าเคยติดอะไรมานะ สามแสนหกหมื่นสองพัน เป็นรถปี อะไรเอ่ย เป็นรถปีสิบแปดนะครับ สามแสนหกหมื่นสองพัน นะโอเคก็น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งอ่ะส่วนขับสี่นะเป็นยกสูงกันบ้างนะครับ อ่าวันนี้มาแนวดุดันพูดเสียงดังนิดนึงนะครับ ติดติ๊ก TikTok อ่ะพูดได้ไหม ติดอ่าแอปสีแดงสีดำมานะครับ ก็ คันนี้นะครับทะเบียนสองเจ็ดห้าสองคันนี้เป็น อ่าขับสี่อีกหนึ่งคันนะครับขับสี่อีกหนึ่งคันแต่เป็นสี่ประตูแล้วนะครับมีหลังคาแบบนี้ให้ไว้ขนของนะครับอ่าลุยได้เหมาะกับอะไรนะครับก็เหมาะกับใช้งานในกิจการหรือว่าเอาขนของต่างๆได้หมดเนาะได้หมดหรือจะเอาไปถอดออกก็ได้นะลูกค้าส่วนใหญ่ของผมก็มีไปถอดบ้างนะครับไปถอดบ้างนะคันนี้นะ ทะเบียนนี้สองเจ็ดห้าสองนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน ก็ใครสนใจขับสี่นะก็ โทรมาได้นะขับสี่ก็มีรุ่นแบบนี้นะครับด้วยนะเกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะ เออ ก็ เปิดราคามาหรือยังสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยน่าจะเปิดแล้วนะครับน่าจะ อ่าห้าแสน ไปไปเดี๋ยวผมผมจำไม่ไม่ได้แต่ว่าใครดูคลิปนี้นะพอดีข้อมูลในนี้ไม่มีคันนี้นะครับอ่ะใครดูคลิปนี้แล้วสนใจเกียร์ธรรมดาขับสี่ที่เป็นแคปนะผมพูดผิดนะครับเกียร์ธรรมดาขับสี่ที่เป็นแคปนะครับก็ อ่าเป็นเข้าใหม่นะครับคันนี้เข้าใหม่ก็ทักมานะครับ ทักมาได้นะแล้วก็ บอกราคาให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าคันนี้สำหรับคันนี้ผม ผม ไม่มีข้อมูลสำหรับคันนี้นะ คาดว่าน่าจะประมาณ ไม่คาดดีกว่านะโอเคไปกันต่อนะครับอ่ะสี่ประตูยกสูงนะครับที่เป็นล็อกโคนะครับก็ยังมีนะครับราคา หกแสนเก้าหมื่นสองพัน นะครับเป็นขับสองนะครับเครื่อง สองจุดแปด นะสวยๆนะครับหลายคันเลยนะครับอ่ามีเป็นทั้งเสมอเก๋งนะในแคลิบอยเสมอเก๋งแคลิบอยที่มีสูงกว่าหัวเก๋งมาก็มีนะครับนะเออก็มีหลากหลาย นะครับโอ้รถเยอะจริงๆนะครับรวมไปถึงรถตู้นะครับเดี๋ยวผมแวะรถตู้แล้วเดี๋ยวผมพาดู รถที่มันเป็นฟ้าๆอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอ่าที่มันเป็นทำแบบเกือบเสร็จแล้วนะครับลอกเสร็จแล้วนะอ่ะรถตู้หมดแล้วนะเดี๋ยวรอเข้าใหม่นะครับที่เห็นอยู่นี่คือหมดนะครับ หมดแล้วนะแต่ว่ารอคนมารับนะครับรอคนมารับเดือนนี้ก็เข้ามาอีกเป็นร้อยนะเหมือนเดิมนะครับเข้ามาอีกเป็นร้อยเหมือนเดิมนะแต่ หมดแล้วนะแล้วก็ไม่ต้องห่วงสำหรับใครที่รอรถตู้นะครับโทรมาหาผมกันเยอะนะแล้วผมบอกว่าเดี๋ยวรอนะครับในเดือนนี้อีกไม่กี่วันนะครับก็จะเข้ามาใหม่เก้าสิบสองคันเพราะฉะนั้นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ใครหาอยู่นะครับผมจดบันทึกไว้แล้วนะก็เดี๋ยวมาผมแจ้งนะแต่ใครคนใหม่ๆที่ยังไม่ได้คุยกันนะโทรมาคุยกันแล้วเดี๋ยวผมบอกนะครับว่า อ่ารถมันมานะอ่ะสีฟ้าๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกับรถที่ลอกสติกเกอร์เสร็จแล้วนะครับนะพาไปดูกันนะครับมันไม่ได้ออกไปแบบนี้นะครับพี่ๆเอาไปขับนะก็เดี๋ยว ลอกขัดให้สปาภายนอกภายในให้นะครับอ่ะกำลังเดินไปพาไปดูคันที่ลอกเกือบเสร็จแล้วนะว่ามัน ออกมาเป็นยังไงนะครับสวยยังไงนะครับงั้นพี่ๆไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวเราทำให้ สวยนะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับก่อนไประหว่างทางนะครับก็จะเจอกับ ตอนเดียวนะครับใครติดตามกันอยู่นะครับอ่ะตอนเดียว มี หลากหลายรุ่นมากขึ้นแล้วนะครับ มีหลากหลายรุ่นแล้วนะครับก็ มี นี่ ตู้ทึบนะครับมี พื้นเรียบนะครับตู้แห้งอะไรต่างๆนะครับมีหลายแบบราคาเริ่มต้นแสนหกราคานี่คันนี้แสนหกแต่น้ำท่วมก็ ใครรับได้เอาไปบิ้วนิดนึงนะครับเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางภายในอะไรนิดหน่อยนะเป็นไงสภาพ จมน้ำผมก็บอกนะไม่ย้อมแมวนะครับอ่ะรถสวยๆก็มีนะครับอ่าเยอะส่วนใหญ่สวยนะครับ ล็อตนี้ยิ่งสวยเลยปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ สามแสนเก้า กับ สี่แสนสี่ นะถ้าปียี่สิบสาม สามแสนเก้า ถ้าปียี่สิบสี่ สี่แสนสี่ นะครับอ่ะแบบนี้ก็มีอ่ะคันนี้ติดจองแล้วนะครับอ่ะผมไม่พูดถึงแล้วกันติดจองเดี๋ยว คนจะคอมเมนต์ด่าผมอีกนะครับก็ มันเดินผ่านนะเนาะบางทีก็ <laughs> พูดถึงนิดนึงนะครับอ่าแต่คอมเมนต์ว่าว่าพูดทำไมมันจองแล้วนะครับอ่ะโอเคมาถึงแล้วนะครับ กับ นี่คันเมื่อกี้ที่ติดสติ๊กเกอร์สีฟ้าทั้งคันนะ ทั้งคันนี่อ่ะยังลอกไม่เสร็จนะครับ สีเทาๆนี่คือคราบกาวเดี๋ยวจัดการให้นะครับอ่าอันนี้เป็น อ่านายตำรวจนะครับนายตำรวจอีกแล้วนายตำรวจชอบอ่ารถที่มีสติ๊กเกอร์หรือเปล่านะครับเพราะว่า ปล่อยไปแล้วคันหนึ่งที่มีสติ๊กเกอร์เหมือนกันนี่นายตำรวจอีกแล้วนะครับ ก็เอาไปใช้งานนะครับนี่ลอกมาสวยๆนะครับสวยๆนี่ยังไม่ได้ขัดนะครับถ้าขัดสวยกว่านี้นะครับอันนี้แค่ลอกนะครับอ่าเป็นไงพี่ๆที่เห็นรถสีฟ้านี้ นี้เนาะสำเนียงจากไหนนะครับพี่ๆที่เห็นรถสีฟ้าก็ เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้เลยนะลอกออกมาแล้วนะอ่าภายในนะครับไมล์แปดหมื่นสองพันนะครับ สวยๆแบบนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ นะอยากได้ของสวยๆดีๆต้อง รีบติดต่อกันมานะครับก็วันนี้นะครับ อัปเดตประมาณนี้นะครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ ก็ ผมนะครับ เป็นรถมือสองย้ำอีกที ที่เป็นรถหมดสัญญาเช่าไม่ใช่เต็นท์นะครับ ก็ข้อดีก็คือราคาต่ำกว่าตลาด ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช็คระยะ ตลอดนะครับ อ่า เช็คประวัติได้นะเออเช็คประวัติได้ เพราะฉะนั้นในการมั่นใจในการซื้อนะครับ เราเป็นบริษัท อาคเนย์แคปิตอล เป็นบริษัท จำกัดที่แบบว่า เปิดมานานแล้วก็ใหญ่โตนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการโอนเงินนะครับ มั่นใจได้นะ โอนเงินเนี่ย ก็ โดยตรงผ่านบริษัทเข้าบริษัทโดยตรงนะครับ นะก็อยู่ติดกับไบเทคบางนานะครับ ใครมาไม่ถูกโทรหาผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะครับ หรือ แอดบ้านเขียวก็เบอร์นี้เลยนะครับ ก็ทักมาส่งรูปให้เพิ่มเติม สนใจคัดให้แล้วจองได้เลยนะครับ จองไว้นะครับ สิบห้า วันนะครับ มารับรถได้นะครับอ่าไม่ถูกใจอาจจะเปลี่ยนคันนะ แต่ผมคัดให้แล้วพี่ถูกใจแน่นอนนะอ่าก็ ใครนะครับ ที่รับชมอยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะ กับช่อง Big Car RDD นะครับ แล้วก็ กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อน นี่ก็จะเป็นทางเข้านะหน้าโกดัง ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพี่ๆ เจอกันคลิปหน้าอัปเดตกันใหม่ จะ พยายามทำคอนเทนต์ดีๆนะไม่ให้เบื่อนะครับ ก็คนรับชมเพลินๆก็รับชมได้ คนรับชมที่แบบว่าต้องการซื้อรถนะครับ ก็รับชมได้นะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ